กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของศิลปะการชงชา หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักดีนักนะคะ เพราะว่าศาสตร์และเรื่องราวของชายังไม่เป็นที่นิยมในหมู่คนไทย แม้ว่าจะมีชาหลากหลายยี่ห้อออกมาขายมากมายแค่ไหนก็ตามนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้นะคะ รายการของเราเนี่ยจะนำเรื่องราวของชามาพูดคุยกันค่ะ ซึ่งรับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะได้ทำความรู้จักกับชามากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมจะได้ดื่มชาอร่อยๆยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะขอต้อนรับคุณทีธีรชัยลิมไพฑูรย์นะคะ เจ้าของร้าน Peach Oriental Tea House ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องชาค่ะ สวัสดีค่ะคุณที
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัส่ดีครับ
ะ
แหมวันนี้นะคะก่อนที่คุณทีจะมาพูดคุยเรื่องการชงชาเนี่ยลูกหมีทราบมาว่า คุณทีจะชงชาสดๆให้เราได้ดูกัน และชาที่กำลังจะชงเนี่ยต้องชงไว้ถึง 13 นาทีด้วยกัน
ใช่ครับ ตอนนี้เราได้ทำ
ค่ะ
cold brew ทิ้งไว้ 13 นาทีนะครับคอสคือตัวนี้เราเรียกเกียวคุโระเกียวคุโระเป็น
อ๋ออัน ค่ะ
King of Japanese Green Tea ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นใบชาที่ delicate มาก ๆ แล้วตอนนี้เราก็ทิ้งน้ำเย็นไว้ในกา 13 นาทีแล้ว
ทำไมต้องมีหลายขั้นตอนมากเลยคะ
อ่า
ไม่ใส่น้ำร้อนแล้วก็ชาไปอะคะ
คือเกียวคุโระมันต้องเรียกว่าจริง
มันเร็วดี
ๆ ผมชอบใช้คำเล่น ๆ เป็นชา spoil มากอะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาถูกดูแลมาดีมาก
ชาสปอยนะคะ
คือตั้งแต่ก่อนมันถูกเด็ดออกจากต้นเนี่ยเขาคลุมต้นชาไว้ ให้มันรับแสงน้อยลงประมาณ
ค่ะ
90%
อ่าฮะ
ทีนี้ทิ้งไว้อย่างนั้น 20 วัน พอทิ้งไว้อย่างนั้นมันได้รับแสงน้อยลงเนี่ยมันก็พยายามที่จะผลิตคลอโรฟิลขึ้นมาในใบมากขึ้นใบมันก็
อืม
มันจะเขียวขึ้น
เขียวจัดเนี่ยอย่างที่อาจจะเห็นตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ แล้วชาที่คุณทีพูดเนี่ยมันปลูกในเมืองไทยป่ะคะ
ไม่ได้ปลูกในเมืองไทยครับ อันนี้มาจากยาเมะฟุกุโอ
ญี่ปุ่นเลยค่ะ
<laughs>
กะ
ทำไมคุณทีถึงหันมาสนใจเรื่องของชาคะ
จริงๆต้องบอกว่าโชคร้ายและโชคดีไปพร้อมๆกันครับผมตั้งแต่เด็กๆก็เกลียดชาแต่เด็กครับเพราะว่าตื่นมาตอนเช้าก็ต้องโดนคุณพ่อบังคับดื่มชาบางวันเขามันมือมากเขาก็จะมีทั้งเจียวกู้หลานอู่หลงผูเอออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วเราก็จะโดนหม่าม้าป้อน
<laughs> ค่ะ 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 อือฮะ ค่ะ
ไข่ลวกกับนมอยู่แล้วเนาะป้าก็ยังมาบังคับให้เรากินชา4-5ตัวมันก็อิ่มมากอะไรเงี้ย
โอ้โห
หลายๆวันผมก็จะเทรวมๆกันแล้วก็จัดให้มันจบๆไป
จะได้หลับ
อ๋อ
ใช่
ไหมคะได้นอนไหมคะ
ได้นอนครับจริงๆทานชาตอนเช้าก็ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่แต่
อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราโตขึ้นมามากขึ้นนะครับผมเรียน Sound Engineer เนาะผมก็เลย
ค่ะ
ชอบ hobby ที่มันเกี่ยวข้องกับ Art and Science ไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็จะชอบทำกับข้าวชอบดริปกาแฟชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเราเปิดใจให้กับโลกของชาเองเราก็กลับได้พบว่าเราได้เจอกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยที่รู้สึกคุ้นเคยอย่างยิ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
เสน่ห์ของชาคืออะไรอะคะ
เสน่ห์ของชาผมว่าเสน่ห์ของชาอยู่ที่การเปิดใจรับครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเราทานชาแบบอย่างสมมุติว่าผมยื่นน้ำถ้วยหนึ่งให้เนาะแล้วให้ปิดตาแล้วบอกว่าอันนี้เป็นแฟนต้าน้ำแดง แต่จริงๆผมชงมัทฉะเกรดประกวดให้เลยแบบตัวละโลละเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยกินเข้าไปก็คงบ้วนนะครับเพราะว่าเราใจเราบอกว่าเราชี้ไว้แล้วว่าชาไอสิ่งนี้มันต้องหวานสิ่งนี้มันจะต้องหอมแบบนี้แต่พอกินเข้าไปแล้วมันดันเค็มมันดันกลมกล่อมมันดันไม่ใช่มันก็บ้วนนะครับ
อือฮะ อ๋อ มันไม่ใช่อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้า
อืม
เรากินชาเขียวแล้วเราบอกเรามีภาพของชาเขียวไว้ก่อนว่ามันควรจะต้องหอมแบบนั้นแบบนี้กินเข้าไปมันก็อาจจะ
ค่ะ เราต้องเปิดใจรับ
ใช่
ชามีกี่สายพันธุ์นะคะ
ใช่ครับ โอ้โหไม่มีใครรู้ครับมันมีเป็นไม่มีใครรู้ครบไปครับแล้วผมก็เชื่อว่าไม่มีใครเคยชิมครบด้วยมันมีเป็นหมื่นนะครับแต่ว่ามันแบ่งออกเป็น6กลุ่มใหญ่ๆ
อ๋อไม่มีใครรู้เลยอ่าฮะ อืม ค่ะค่ะ
คือขาวเขียวเหลือง
ค่ะ
แดงอูหลงแล้วก็ผูเอิงผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักชาเท่าคนจีนนะครับ
ค่ะ
ใช่แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองก็คือไม่ได้หมายความว่าเขาทำชาญี่ปุ่นได้ไม่ดีแล้วคนจีนจะชงชาญี่ปุ่นได้ดีกว่าคนญี่ปุ่นนะครับแต่หมายความว่าความหลากหลายและความลึกซึ้งของชาเนี่ยคนจีนเขาสั่งสมมา
อือฮะ ค่ะ อือฮึ
5,000 ปีแล้วครับ
ลึกซึ้งกว่าก็เท่ากับว่าชาที่ดีที่สุดก็น่าจะอยู่ที่
ใช่ใช่ ก็ถ้าเป็นชาญี่ปุ่นก็ต้องอยู่ที่ญี่ปุ่นครับและถ้าเป็นชาจีนก็อยู่ที่จีน
จีน อ๋อ <laughs> ค่ะ
แต่ชาจีนเขาปลูกที่เมืองไทยแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ครับใช่ก็มี
ใช่
ค่ะแล้วอุปกรณ์ในการชงชาที่คุณทีนำมาวันนี้มีให้เราดูเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ชาไต้หวันชาหลายๆตัว มีหลายอย่างเลยครับวันนี้ผมจะทำให้ดู2เมนูนะครับเมนูแรกคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เกียวคุโระเกียวคุโระอย่างที่บอกว่ามันเป็น
เกี่ยวกระโร
เนี่ยครับอันนี้คือใบชาเกียวคุโระนะครับ
อืม ค่ะอ่าฮะ
แล้วก็อันนี้คือน้ำที่แช่ใบชาเกียวคุโระไว้จะสังเกตว่าเกียวคุโระเนี่ยใช้น้ำนิดเดียวใบชามหาศาลเลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะต่างกับการชงชาฝรั่งนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ใช้ใบชาน้อยๆน้ำเดือดเต็มกาเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะมัน
อ๋อ
แรงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลองดมดูไหมครับ
ชาอู้หอมมากเลยชาอันนี้ปะคะที่เขาทำแบบชา
อืม
ไอติมชาเขียว
หอมมาก
โอ้โห อันนั้นคือมัทฉะครับ
อ๋อมาชะคนละอย่าง
ใช่ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นเมนูที่2ที่จะเตรียมมาให้ดู
ค่ะ
ก็เป็นมัท
เป็น
อ๋อ
ฉะ
ผง
ใช่ครับ
เหมือนช็อกโกแลตน่ะ
อ๋อนี่คือมาชะนี่
ใช่ครับ
<laughs> ลองเลยไหมคะ
ได้ครับ
แล้วอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะที่ต้องเตรียมต้องมี
ก็สำหรับเกียวคุโระเนี่ยเราก็มีแค่กานะครับ
อะค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะ present เป็น น้ำเย็นในคอร์สแรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วพอเราเทน้ำเย็นออกมาเสร็จปุ๊บก็ชงน้ำร้อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทานใบชา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
กันเคยทานใบชาไหมครับ
อืม ไม่เคยลูกหมีอยากลอง
เคยเคยเคยทานค่ะแต่มันเป็นอูหลงอะค่ะแต่ไม่อ๋อ
เคยทานแล้วครับ อันนี้ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเทนะครับ
ทราบมาว่าคุณทีเปิดร้าน ชาด้วย
ใช่ครับ
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้าน Peace Oriental Tea House ครับ
อือฮึ
เสิร์ฟแต่ Oriental Tea ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือผมหลงไหลในไม่ใช่เฉพาะชาตะวันออกนะครับแต่ว่าวัฒนธรรมตะวันออก
ค่ะ อ๋อ
ครูชาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวิธีหลอกลูกศิษย์ครับให้รอให้หยดสุดท้ายออกมาให้หมดนี่ผมไม่ได้แกล้งนะครับ
ค่ะ
คือเขาบอกว่า the heaven is in the last drop นะครับ
อ
เพราะว่าการไม่รอให้หยดสุดท้ายออกมาจากใบชาเนี่ยเดี๋ยวลองชิมก็จะรู้ว่าแม้กระทั่งน้ำเย็นขนาดนี้มันสกัดรสชาติออกมาได้เยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นน้ำที่เหลือแม้แต่น้อยมันก็จะดึงรสชาติชามาเรื่อยๆทำให้ถ้าเราชงครั้งต่อไปก็จะควบคุมไม่ได้เลยเพราะ
ืม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าระหว่างที่รอเนี่ยมันทำอะไรกับชาไปบ้าง
อ๋อ
อันนี้จะลองชิมดูก่อนก็ได้นะครับค่อยๆจิบครับเขาบอกว่าชาชั้นเลิศเนี่ยมีไว้จิบครับคือคนญี่ปุ่นเขาเรียกรสนี้ว่าอูมามิครับถ้า
ค่ะ ค่อยๆจิบ
นะคะ
โอมามิคืออูมามิ
อูมามิครับ คือเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่5รสเนาะมันไม่ได้มี
ค่ะ
เยอะมาก
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดขม
เรียกว่าใช่หมดเลย
ไม่ใช่ มันมีรสที่6คือมันเป็นเขาเรียกรสอูมามิอะครับ
อ่าฮะ อืม
ใช่ถ้าใครไม่เข้าใจรสอูมามิเคยอ่านอย่างเดียวได้ลองทานเกียวคุโระก็จะทราบอูมามิ
อือฮึ แล้วตอนนี้ขั้นตอนนี้คุณทีทำอะไรอยู่
ก็กำลังจะทำ hot brew อันเป็นที่2ครับนี่กำลัง
ค่ะ
ทำไมใช้กาแบบนี้
จริงๆผมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นคน drip กาแฟครับผมก็เอาอุปกรณ์กาแฟหลายอย่างมา
ค่ะ
implement กับชาเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเนื่องจากเกียวคุโระเนี่ยมันเป็นชาที่ค่อนข้าง spoil อะครับ
ค่ะ
ต้องดูแลมันดีหน่อย มันก็จะ sensitive กับอุณหภูมิมากครับเราก็ต้องมาลดอุณหภูมิลงในนี้
อืม ใน
ลง
ถ้วยชา
ในถ้วยก่อน
ทำให้อุ่นก่อนนะคะ
อ๋อ
เพื่อทั่วอุ่นถ้วยก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเท น้ำลงไปในถ้วยก็ต้องไม่เทโดนใบมันต้องเทใส่กาให้มัน
อ๋อ อ๋อฮะ
ลดอุณหภูมิลงอีกหน่อยแล้วก็เปิดฝากาชงไว้ครับเพราะว่าอยากจะให้อุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆ
อือฮะ อืม
แล้วก็ใช้เวลาสักประมาณครึ่งนาทีครับ
ค่ะ
spoil จริงๆเนาะ
spoil มาก
อ๋อ
อันนี้เราได้แล้วครับ
เราควรจะกินชาได้กี่ถ้วยคะต่อวัน
ต่อวัน
จริงๆต้องถามว่ากินช่วงเวลาไหนครับถ้าเป็นช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยทานไปเถอะครับชาเขียวก็ทานได้เพราะชาเขียวมันจะมีคาเฟอีนมากกว่าคือชาที่ผ่าน process น้อยจะมีคาเฟอีนมากครับ
อืม
แต่ว่าชาที่ผ่าน process มากก็จะมีคาเฟอีนน้อยลงเช่นอูหลงหรือผูเอ๋อเนี่ยก็บางทีบางตัวแทบไม่มีคาเฟอีนเลย ถ้าเป็นตอนเย็นๆหรือว่าตอนป่วยที่ต้องพักผ่อนก็แนะนำทานผูเอ๋อครับ
อืม
คนละสีเลยนะพี่มี
คนละสีเลยเริ่มคนละสีเลย
คนละสีเลยครับ
อะไรนะคะชื่อร้าน
Oriental Tea House ครับ
Peach Oriental Tea House ก็มีชา
ใช่ครับ
20 ชนิดแล้วก็มีขนม
ใช่ครับ
ให้เลือกทานนะคะ
ใช่ครับ
ใช่อือฮึเป็นไงคะรสชาติ
ใช่ ส่วนใหญ่แล้วพอคนเข้ามาในร้านเราก็ จะพยายามอยากจะสั่งชาที่มันดูแปลกๆพวกนี้ครับเราก็จะบอกเขาว่าบางทีชาพวกนี้มันไม่ได้ทานง่ายก็อยากให้เขาสั่งลาเต้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งลาเต้เราก็ตั้งใจทำให้มันอร่อยกว่าที่อื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมคอร์สที่3ไปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
คือมันไม่คุ้นเคยค่ะแต่มันอร่อย
คือเวลาที่คุณทีจะเสิร์ฟเนี่ยหนึ่งคอร์สเนี่ยก็คือเท่านี้เลยใช่ไหมคะ คืออ๋อ
ใช่ครับ เป็น3เซตครับแต่ว่าเราก็จะชงให้ทีละตัวนะครับ
สาเก้เหรอคะ
ยูสึครับยูสึเป็นซอสส้มครับ
อืม
ซอสส้ม
นี่ขนาดตัวที่สองก็แบบว่า ลืมอ่ะ ลืมแต่ลืมไม่ได้เพราะว่ามันยังติดอยู่ <laughs> มันยังติดอยู่
มันติดอยู่
น้ำร้อนกับน้ำเย็นนี่มันทำกันคนละอย่างเลยครับ
คือ คนละแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ มันทำให้รสชาเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ
คือเวลาดื่มมันเหมือนกับ เราก็ ลุ้นเนาะของลูกหมี <laughs> ลุ้นลุ้นแล้วก็พอได้ดื่มอ่ะ รสชาติที่ชาโดนกับลิ้นเนี่ยมันเหมือนกับมัน enjoy อ่ะแล้วมันเป็นแบบความสัมผัสที่แบบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้ feel อีกอันนึง
ครับ คิวคุโระนี่มันเป็นชาที่นุ่มมากอะครับทานเข้าไปมันจะรู้สึกว่ามันทานนุ่ม
ค่ะ
นะมันจะนุ่ม
คือชานะคะไม่ใช่ผักขม โอเค <laughs> แล้วก็คือพอประมาณค่ะหรือหมดถ้วย
ก็เยอะเยอะได้ครับแล้วก็ลูกค้าก็ทานหมดถ้วยครับ
หมดถ้วยได้ อ๋อหมดถ้วยได้
โอ้โห
อย่าล้อหรอ
โอ้ยัง
<laughs> มันอร่อยนะครับทำเป็นเล่นไป ลูกค้าคือผู้ชายจะชอบคอร์สแรกผู้หญิงมักชอบคอร์สสองแต่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายชอบคอร์สสามื
อ ม
เอาข้าวเหนียวไหมครับ
อร่อยอ่ะคุณท
<laughs> อร่อย
ี
อร่อยที่ซอสด้วยอะค่ะซอสส้ม
ผมบอกแล้วว่ามันอร่อย ใช่คือความมันความกลมทั้งหมดมันอยู่ในใบชาครับแต่ว่าเราตัดเลี่ยนนิดนึง
ไม่เหมือนผักขม มันเหมือนผักขมเออ
ด้วยซอสส้ม
มันเป็นเหมือนแบบผักขมที่แบบกรุบๆ
ใช่
แต่มีความหนึบ
แล้วก็
แล้วก็มัน
มีกลิ่นอายญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่ในนั้น
มีกลิ่นอายญี่ปุ่นเหมือนเราได้กินเค้กญี่ปุ่นชาญี่ปุ่น
ใช่
<laughs> ทุกอย่างเราประเทศญี่ปุ่นอยู่ในปากเรา <laughs> ลูกหมีว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องไปที่ร้านของคุณทีเพื่อให้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ เอาเวลาที่เราไปนั่งอยู่ในร้านของคุณทีเนี่ย enjoy กับการดื่มชา
ใช่ไปเรียนรู้ด้วยเนาะ
มันจะได้แบบอารมณ์ที่สุนทรีมากเลย
ก่อนชงมัทฉะเราก็ต้องอุ่นถ้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อุ่น utensil ก่อนนะครับ คืออันนี้มันทำจากพรองไม้ไผ่เนาะเขาก็จะ
ค่ะ
ตัดเป็นก้านทีนี้ถ้ามันก็จะแข็งถ้ามันยังไม่โดนน้ำร้อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องเตรียมให้มันโดนน้ำร้อนก่อน
เซรามิกที่ใช้มันก็สำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นดินงานปั้นอันนี้ของเกียวโตอะครับ
อื
ของที่ร้าน
ม
คือหลงไหลเมืองประเทศญี่ปุ่นมากเลยเหรอคะ
<laughs> จริงๆผมหลงใหลวัฒนธรรมตะวันออกเนี่ยแหละครับ
อ๋อนึกว่ามีแฟนคนญี่ปุ่น
ไม่มี <laughs> ไม่โชคดีขนาดนั้นครับ
<laughs>
แล้วเทกลับไป
อ้าวเทกลับไปเลยงั้นเลย
คือไม่ใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ไว้อุ่นถ้วยครับ
อ๋ออันนั้นไม่ใช้
อ๋อรีไซเคิลน้ำ
อือฮะ แล้วก็เช็ด ทุกครั้งเวลาไปร้านคุณทีจะเจอคุณทีไหมคะ
ก็มักจะเจอผมจะพยายามอยู่ร้านครับเพราะว่าหน้าที่สำคัญของ
อืม
Tea House ในประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มี Tea Culture เนี่ยก็คือการให้ความรู้อะครับ
ค่ะ อืม
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่บาร์เนี่ยจะเป็นคนที่ผมให้ความสำคัญ มาก
อืม มันต้องใช้ประมาณกี่
ปกติแล้วเขาจะใช้ 1.5 กรัมอะครับในการชงอุสุชะแต่ว่าอันนี้เราจะชงโคอิชะเราใช้
ค่ะ
4 กรัม
อ๋อ
ก็คือใช้เยอะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจี้หาไอติมให้นะคะ
ช็อกโกแลตไงแล้วก็โรยได้ไหม
โมจิ
โมจิอือฮึ
ลองดูครับ
เออคนไทยเขาสนใจที่จะมาดื่มชาแบบนี้ไหมคะ
ก็เริ่มสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆจริงๆอย่างเช่นโคอิชะ
ค่ะ
ชามนี้ครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าผมเชื่อว่าถ้าอยากจะรู้จักมัทฉะต้องทานมัทฉะชงข้นที่เรียกว่าโคอิชะไม่ใช่มัทฉะชงใสที่เราไปญี่ปุ่นเราได้ทานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คอร์สนี้เท่าไหร่คะเสิร์ฟเวลาเสิร์ฟ
อันนี้จะได้ทั้งโคอิชะและอุสุชะนะครับเพราะว่ามันจะข้นเป็นซอสเลยมันจะเหลือติดชามให้ชงอุสุชะได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างชามนี้ก็900 บาทครับ
ฮะ
900 บาทครับ คือตอนแรกเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่า
Discount ให้ลูกหมีไหมคะ
ตอนแรกที่ผมทำเมนูเนี้ยครับ จริง ๆ แล้วผมก็คิดว่าผมจะทำไว้ให้กับคน คือผมอยากให้ได้เห็นโคอิชะจริงๆอ่ะ
คนรักอย่างนี้อ๋อนึกว่าให้กับคนรัก
ให้กับคนได้สัมผัสโคอิชะจริงๆอะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คนไทยกินโคอิชะไปแ
หอมมาก
ตกลงลดให้กี่เปอร์เซ็นต์คะถ้าไปจากรายการ
ล้วมันขม
What's Up Spring
หัวร้อนเลยค่ะ
มาก่อนครับ
มาก่อน
หอมมาก อืม
เนี่ยมันจะข้นเป็นซอสอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าคนไทยจะซื้อหรอกครับ ผมทำไว้ให้สำหรับคนที่อยากลองของดีๆจริง
ค่ะ อือฮะ
ๆ แต่ว่าจริงๆเนี้ยเป็นตัวที่ขายดีที่สุดตัวหนึ่งในร้านครับ มันข้นเป็นซอสแบบนี้ครับ
โอ้โห จี้
จริง ๆ แล้วเราจะเอาชาเกรด
ค่ะ
ต่ำกว่านี้มาก็ได้ครับ
อุ้ยเสียว
เมื่อกี้ก็ยังคิดอยู่ครับว่าจริงๆน่าจะเอาลาเต้มาแต่ว่า เพราะว่า มันมีความลึกซึ้งมากอยู่ในตัวมันแต่ว่ามันต้องมาใส่ความ
ขนลุกเลย พี่
คน
หนาวหนาว
ขนลุก พี่
ไม่อร่อยเราช
อร่อยนะ
จริงเหรอ
อบทานขม
อร่อยครับ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
คือมันเตะขมก่อนครับ เสร็จแล้วมันจะมันแล้วก็หวาน
เนี่ยมันเหมือนแบบเหมือนใส่นมแบบ
แล้วหายใจออกยาวๆครับ
คือมันมากอ่ะ
มันมาก
และถ้าเกิดแบบ ไม่ต้องถ้าเกิดอะค่ะกินอร่อยมากคือแบบเลิศอะ
เดี๋ยวผมตีอุสุชะให้เลยดีกว่าครับ มีลูกค้าหลายคนนะครับที่แบบเป็นคนชอบเสพศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอย่างคนสูบซิก้า
อือฮึ
หรือว่า
เออเออ
คนเล่นภาพวาดภาพเขียนอะไรพวกนี้เขาจะมาทานแล้วก็จะกลับมาอีกเพื่อทานโคอิชะ
อือฮึ โอ้โหคุณทีคะถามนิดนึง
ค่ะ
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยหรือเวลาไปร้านคุณทีเนี่ยลูกหมีสามารถดื่มชาได้แบบสองชนิดผสมกันเลยอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ครับผมดื่มเป็น10ชนิดครับวันวันหนึ่ง
<laughs> อย่าเอาคุณทีเป็นหลักสิ
ทานได้ครับ
<laughs> เอาเลยคือแบบได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคละไปละร้านอยู่ที่ไหนคะฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ร้านเราอยู่ริมถนนเอกมัยนะครับระหว่างเอกมัยซอย2กับเอกมัยซอย4ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ระหว่างเอกมัยซอย2กับเอกมัยซอย4 นะคะฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับเบอร์ 097 นะครับ 267 2626 ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
ศูนย์เลยนะคะศูนย์
ก็
097
อ่าฮะ
097
267 2626 ครับ
267 2626นะคะ
ใช่ครับ
ก็โอ้โหอันนี้ก็แบบ ดูเป็นแบบขอน้ำแข็งได้ไหมคะแล้วก็ใส่
อันนี้ไม่โหดเท่าเดิมแล้วครับเดี๋ยวลองชิมดู
ไม่โหดเท่าเดิมใช่ไหมคะ
ดูแต่ตอนนี้ยัง
คือคุณผู้ชมคะกำลังจะบอกว่าลูกหมีเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะไปดื่มชาข้างนอกหรือว่าไปร้านชาใดๆเลยวันนี้ได้
รสชาติยังติดปากอยู่เลยค่ะ
ให้คุณทีเนี่ยแนะนำนะคะแล้วก็ได้ลองชิมชาซึ่งแบบกำลังจะบอกว่า สุดยอดแล้วก็อร่อยมากๆก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลองชิมชาที่ร้านของคุณทีดูนะคะ
อยากให้ทราบครับว่าจริงๆถ้าทานชาแท้ๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทานชาเป็นประจำมันจะเห็นประโยชน์ได้ทันทีครับเหตุผลที่เรายังต้องพยายามเชื่อว่าชามีประโยชน์ทั้งๆที่เราไม่รู้สึกอยู่ก็เพราะว่าชาที่ได้ทานอยู่ปกติมันอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าได้ทานชาแท้ๆอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าคนไทยชอบเชื่อว่าทานชาแล้วท้องผูกครับ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคนจีนคงเป็นโรคลำไส้อักเสบกันทั้งประเทศแล้วครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วคนญี่ปุ่นด้วยแล้วผมเองด้วย
ค่ะ
แต่ว่าผมทานชาทุกวันผมเป็นเครื่องยืนยันแล้วก็ลูกน้องๆผมทุกคนก็แล้วลูกค้าทุกคนก็เป็นเครื่องยืนยันว่าจริงๆชาที่ทำให้ท้องผูกคือชาที่ไม่มีคุณภาพครับ
ค่ะ อื
ใช่
อ
มค่ะ
ใช่คืรับแล้วถ้าทานชาทุกตัวเนี่ยถึงแม้จะมีประโยชน์แตกต่างกันไปแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือช่วยในเรื่องการย่อยแล้ว
ม ค่ะ
ค่ะ
ก็การขับถ่ายแล้วก็เร่งเมตาบอลิซึมคือทำให้เผาผลาญ
อือฮึ
นี่ความรู้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณทีมากๆนะคะที่นำชาดีๆมาให้พวกเราได้รู้แล้วก็
มากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
ชิมกันด้วยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะไปลองชิมชาของคุณทีนะคะก็ไปได้นะคะที่ Peach Oriental
Tea House
Tea House ค่ะอยู่ตรงเอกมัยระหว่างซอย
ที่เฮาส์ค่ะ
ซอย2กับซอย
2
กับ
4
กับซอย 4 ค่ะ
ซี
ใช่ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่ะเรามีเรื่องราวของ Bangkok Brand นะคะสุดยอดผลิตภัณฑ์กทมกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้กันทุกวันนี้นะคะถ้าใช้ไปนานวันเข้าเนี่ยก็จะเกิดการสะสมของเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะคะซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้ค่ะจะดีแค่ไหนกันคะถ้าเสื้อผ้าของเราเนี่ยสามารถป้องกันการสะสมของเชื้อโรคเหล่านี้ได้นะคะวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะจะมาบอกเล่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นกันค่ะขอต้อนรับพี่เก๋จุฑาสรจันทร์วิชัยนะคะเจ้าของสุดยอดผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียจากเขตบางขุนเทียนค่ะสวัสดีค่ะพี่เก
สวัสดีค่
สวัสดี
๋
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เอาอะไรมา นำเสนอคะ
วันนี้เป็นกางเกงชั้นในป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียนะคะ
ค่ะแล้วชุดชั้นในป้องกันแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราเนี่ยคืออะไรคะ
คือการนำเอานวัตกรรมสมัยใหม่
ค่ะ
มาใช้ กับผลิตภัณฑ์กางเกงชั้นใน
ค่ะ
เขาเรียกว่าไมโครแบ
ไมโครแบรนด์
นนะคะ ไมโครแบนตัวนี้อายุการใช้งานเขาจะยาวนานออกฤทธิ์ต่อเนื่องยันผลิตภัณฑ์อายุการใช้งาน
อืม ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยจะชะล้างจ
ค่ะ
ค่ะ
ะ 10-20 ปีก็ยังคงสารตัวนี้ค่ะก็ยังยับยั้งการเกิดเชื้อราและแบคทีเรียอยู่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ชุดชั้นในทั่วไปค่ะที่มีอันตรายต่อสุขภาพนะคะอย่างเช่นแบบแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรามันมีอะไรบ้างคะมันทำอะไรกับร่างกายเราคะ
ก็คือในการฟอกย้อมนะคะ
ค่ะ
ในการฟอกย้อมตลาดทั่วไป เพื่อการลดต้นทุนเพื่อการแข่งขันนะคะเขาก็จะใช้การฟอกย้อมที่มัน
ค่ะ มีสารใช่ไหมคะ
มีสาร พวกสาร AZO และฟอร์มาลดีไฮด์ที่มันเป็นพิษกับ สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็เป็นภูมิแพ้แล้วก็ใช้ไปนานๆสะสมก่อให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วค่ะแล้วพี่เก๋ทำยังไงคะชุดของพี่เก๋เนี่ยถึงป้องกันเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียได้
ของเรา จะปลอด ก็คือของเราก็ใช้นวัตกรรมของไมโครแบนนี่แหละค่ะที่มาจากอเมริกา
ค่ะอือฮึ
ไมโครแบนคืออะไรอะคะ
ไมโครแบนก็คือมันจะเป็น ไมโครแบนมันจะเป็นสารนะคะมันจะเป็นสารที่มีศักยภาพ
ค่ะ
อ๋อ
ในการออกฤทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะในการออกฤทธิ์ในการป้องกันการเกิดเชื้อราและแบคทีเรีย
อืม
อ๋อที่เขาเกาเกาเกาคันๆนี่คือเป็นเชื้อราใช่ไหมคะ
อืม
<laughs>
ค่ะอืมค่ะแล้วคุณสมบัติของชุดชั้นในของพี่เก๋ยังมีอะไรอีกคะ
ก็คือการฟอกย้อมเราปลอดสาร AZO และฟอร์มาลดีไฮด์เป็นผ้าฝ้าย
ค่ะ
100% นะคะแล้วก็
ค่ะ
การตัดเย็บของเราก็จะประณีตละเอียดอยู่ที่ 16 ฝีเข็ม
อืม
ส่วนแพคเกจจิ้งของเราก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ ใช้แบบกระดาษที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะย่อยสลายตัวเองได้ในธรรมชาติค่ะ
อือฮึ ค่ะอืม
ใส่สบายไม่
ใส่สบายเก็บพุงได้ด้วยนะพี่หมีดูสิ
ค่ะเก็บหน้าท้องใช่ไหมคะ
เก็บหน้าท้องค่ะ
เออ
อืมผลิตภัณฑ์ของพี่เก๋มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ที่นำมาจะเป็นกางเกงชั้นในชายและหญิงนะคะที่ป้องกันการเกิดเชื้อราและแบคทีเรียค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็มีเสื้อยืดเหรอคะ
ส่วนเสื้อยืดนี่ก็จะเป็นเสื้อ การฟอกย้อมปลอดสาร
ค่ะ
AZO และเป็นผ้าฝ้าย 100% ค่ะ
อืมค่ะ
ในอนาคตพี่เก๋อยากจะผลิตอะไร
ก็คงจะเป็นชุดชั้นในของเด็กอะค่ะเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อืม
ชุดชั้นในนี่มันเป็นด่านแรกที่จะไปสัมผัสกับ จุดซ่อนเร้นของร่างกาย
ค่ะ
เราก็ต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
ก็คงจะผลิต ประเภทแบบกางเกงชั้นในเด็กด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะอย่างกางเกง underwear ของคุณผู้ชายตัวนี้นะคะตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะหน้ากล่องเราขายอยู่ที่390
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอืม
ราคา 390 นะคะซึ่ง
ค่ะ
ราคาของผู้หญิงก็จะอยู่ที่ 450
450 อืม
ค่ะก็จะมีท่าน รองผู้ว่าท่านประธาน
ค่ะ
ก็คือถ้าคนรู้จักคำว่าไมโครแบนเนี่ยจะเข้ามาจะบอกว่าของเราทำไมขายถูกจัง
ค่ะอืม
คือ ท่านบอกว่าซื้อมาจากต่างประเทศอยู่ตัว
ค่ะ
2-3 พันกว่าบาท
โอ้โฮ
ค่ะ
โอ้แพงเนอะ
ก็เลยเรียนท่านว่ามันเป็นราคาหน้าโรงงาน
ค่ะ
เรายังไม่ได้จัดจำหน่ายตามห้าง
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีค่าการตลาดแล้วก็บริหารจัดการมันก็จะขายคือเป็นราคาหน้าโรงงานเลยแ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอือฮึ
ค่ะ
ล้วก็สามารถที่จะ รับไปขายได้
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นฝ่ายผลิต
อย่างเสื้อล่ะคะเสื้ออันนี้เสื้อของผู้หญิงใช่ไหมคะ
อ๋อเสื้อนี่คือจริงๆเราทำได้ทั้งชายและหญิงค่ะ
อ๋อค่ะ
เราทำได้หมดประเภทพวกเสื้อผ้าผ้ายืดอะค่ะ
ค่ะ ทุกอย่างได้หมดเสื้อตกตัวละเท่าไหร่คะ
ทุกอย่าง เสื้อที่เราขายอยู่ก็ตัวประมาณ150 บาท
150 บาท
ค่ะ
วันนี้ขายเลยปะคะ
อ๋อ
<laughs> พี่หมีจอง
<laughs> วันนี
เห็นแล้ว
แล้วค่ะ
้เอามาแจกค่ะ
เสื้อ วันนี้มาจากเพราะว่าเสื้อสีขาวนี่ชอบใส่แล้วมันก็
ใส่
อ๋อ
แบบใส่สบายไงใส่กับยีนใส่อะไรก็ได้แล้วเป็นแบบ
สบายเนอะ ใช่ค่ะ
micro brand ด้วยป้องกันทั้งเชื้อราแล้วก็แบ่คทีเรียแล้วก็คุณภาพของเสื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ยาวนานด้วย
ใช ค่ะอากาศก็ร้อนนะคะถ้าใครเป็นภูมิแพ้นะคะควรจะใส่นะอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ใช่ อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่เก๋ฝากถึงผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียของพี่เก๋หน่อยค่ะ
ก็ จะบอกว่าในการ เลือกเสื้อผ้านะคะในการเลือกชุดชั้นในในตลาดทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ขอให้เป็นกางเกงชั้นในที่เขาไม่มีสี ก็คือดำค่ะดำแดงน้ำเงินที่สีเข้มๆมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้หลีกเลี่ยงในการใช้เพราะว่าพวกนี้ในการฟอกย้อมมันจะมีปัญหาเรื่องสีที่มีสารAZO
ค่ะอืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
และฟอร์มาลดีไฮด์ตกค้างมีสารตะกั่วที่ให้เป็นภูมิแพ้ที่แบบว่าเราแพ้ผิวด้วยระบบหายใจแล้วใช้ระยะยาวก็จะเกิด
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เขาเรียกจะเกิดมะเร็งได้อะค่ะ
ค่ะ เกิดมะเร็งผิวหนัง
ก็จะแนะนำว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไมโครแบรนด์ก็ให้ใช้กางเกงชั้นในที่เป็นสีซีดอะค่ะที่เป็นสีขาวสีครีม
ค่ะ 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 สีอ่อนๆเนาะ
สี
สีนี้
ค่ะ
อ่อนๆไว้
ได้ค่ะอือฮึก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะจาก
ยินดีค่ะ
Bangkok Brand นะคะซึ่งมาจากเขตบางขุนเทียนนั่นเองซึ่งลูกหมีว่าก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆแล้วก็น่าสนใจมากเลยเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเรามีแอนิเมชันน่ารักน่ารักมาฝากห้ามพลาดสักครู่เดียวค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ